คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง
สนับสนุนโดย All New Honda Civic บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสหมูสับหอม อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง
ฮัลโหล
ทิม ได้คุยหรือยังอะ นี่พี่โดนนักข่าวตามจิกอยู่อะ ทั้งเฟซทั้งไอจีเละไปหมดเลยอะ ตกลงทิมจะเอายังไงก็บอกมาสักทีสิ
ผมไม่รู้อะพี่
แล้วบอกพ่อแม่หรือยัง
ผมยังไม่ได้เข้าไปคุยกับพ่อแม่เลยอะ
เอ้า แล้วทำไมไม่บอกล่ะ
ผมไม่รู้จะบอกเขายังไงอะ ถ้าพ่อแม่รู้ว่าผมทำผู้หญิงท้องทั้งที่ยังเรียนไม่จบอะ มันต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่เลยอะ
พูดแบบเนี้ย จะไม่รับผิดชอบพี่เหรอ
แต่ ผมก็ยังไม่มีงานทำอะ หรือพี่จะให้ผมไปทำงาน
เรียนยังไม่จบ จะไปสมัครงานที่ไหนเขาจะรับ ยังไงก็ต้องบอกพ่อแม่อยู่ดีอะ
ผมบอกเขาไม่ได้อ่ะ ผมกลัวเขาเสียใจอ่ะ
แล้วพี่อะทิม พี่ไม่เสียใจหรอไง
ผมไม่รู้อ่ะพี่ ผมขอโทษนะ
ถ้ายังไม่ไปบอกพ่อกับแม่ ก็ไม่ต้องโทรมาหาพี่
เฮ้ยพี่เดี๋ยว พี่
ถ้าลูกเกิดมา เราไม่มีใครต้องการเหมือนแม่ เราก็ไปอยู่ด้วยกันนะ พี่มีน
อาปู เฮ้ยอาปู อาปู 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 อาปูอย่าเป็นไรนะ อาปู อาปู อาปูอย่าเป็นไรนะ
ได้นะคะรอข้างนอกก่อนนะคะ
อาปู อาปูตื่นแล้วเป็นไงบ้างอะ
พี่มีน พี่มีนกลับมาหาปูแล้วใช่ไหม พี่มีนกลับมาหาปูจริงๆแล้วใช่ไหม ใช่ไหมพี่มีน
อาปู คือ พี่กลับไปเป็นแบบเดิมไม่ได้แล้วอ่ะ พี่ว่าเรา จบกันแค่นี้เถอะนะ อาปูดูแลตัวเองดีๆนะ
พี่มีน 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 พี่มีน
ปูฟื้นแล้วเป็นไงบ้างอะ
พี่มีน ปูเจ็บอ่ะ ตอนนี้ปูไม่เหลือใครเลย พี่ต่อก็ไปแล้ว ทีมก็ไม่รับผิดชอบ ทุกคนทิ้งอาปูไปหมดเลยอ่ะ พี่มีนอย่าทิ้งอาปูไปนะ พี่มีน อาปูขอโทษ ที่เคยทำกับพี่มีนไม่ดีมาตลอดอะ อโหสิกรรมให้ปูด้วยนะพี่มีน นะ พี่มีนพูดอะไรหน่อยสิ จะด่า จะว่า หรือพูดอะไรก็ได้ที่ทำให้พี่มีนหายโกรธอะ พี่มีนถ้าเกิดพี่มีนไม่เชื่อ จะให้ปูลงไปกราบก็ได้นะ
โอ้ ไม่ต้องหรอก
พี่มีนเชื่อแล้วใช่ไหม อาปูเคยทำเลวร้ายกับคนอื่น รวมถึงพี่มีนด้วย ตอนนี้ปูได้รับบทเรียนแล้ว ว่าการโดนทิ้งมันเจ็บมาก
พี่เข้าใจ
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมพี่มีน นะ
เราว่ากลับมาคบกันได้ไหมอ่ะ
เราเคยคุยเรื่องนี้กันไปแล้วอะมีนมันเป็นไปไม่ได้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะพี่ต่อทำไมอ่ะ
ก็พี่รู้สึกกับมีนไม่เหมือนเดิมแล้วไง
ทำให้มันเหมือนเดิมดิ ทำได้ไหมให้มันเหมือนเดิมอ่ะ
พี่ไม่รู้ว่าพี่ควรจะทำยังไงดี มีนอยากให้พี่ทำอะไรให้มีนโกรธหรือว่าเกลียดพี่ไปเลยก็ได้นะ พี่ทำได้ถ้ามีนต้องการ
ต่อทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ มันทำให้มีนรักมันทำดีกับมีน แล้วก็มาทำเหี้ยเหี้ยแล้วก็ทิ้งกูไป
เออ พี่แม่งเลวโคตรเลวเลย
มึงไปเลยเอาดิมึงไปเลย
มีเป็นคนบอกพี่เองไม่ใช่เหรอว่าทำแบบนี้ไม่ได้ผลน่ะ
แต่กูจะทำกูจะทำให้มึงดู
มีนอย่า
ไป
นี่ เป็นบ้าอะไรเนี่ย
พี่ต่อ ขอบคุณพี่ต่อนะ พี่ต่อ นี่นะ
พี่มีไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องลูกก็ได้ แค่พี่มีอยู่ข้างๆอาปู อาปูก็พอใจแล้ว อาปูจะกลับไปเป็น ปูเป้คนเดิมของพี่มีนะ อาปูสัญญา
อาปูไม่ต้องสัญญาหรอก พี่เข้าใจ
ขอบคุณนะพี่มี พี่มีดีกับอาปูจริงๆถึงแม้ว่าอาปูจะมีคนอื่น พี่มีก็ยังให้อภัย
ไม่ต้องร้องแล้วปู ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่ต้องร้องไห้แล้วปู ไม่เป็นอะไรแล้วนะ รู้ไหม อาปูต้องเข้มแข็งนะ ยังไงก็ยังมีมีนอยู่อะ
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่ที่ยอมรักกัน
สนับสนุนโดย All New Honda Civic บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ารสหมูสับหอมอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง
กูว่าเรื่องแบบนี้แม่งไม่น่าเกิดขึ้นกับกูเลยเด็กอย่างกูจะไปดูแลอะไรผู้ใหญ่อย่างเขาได้วะ
อาปูท้องกับมีนเองอะโอเคไหมอะ
ข้อสิบห้าอดัมคือผู้ชายที่ชอบทอมเฮียว่าเฮียคืออดัมปะ
ถ้ายืนยันว่าจะแต่งงานก็ตามใจ แต่เตรียมตัวรับผลที่ตามมาด้วยล่ะ เพราะว่าสังคมไม่ได้เห็นว่าผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงเป็นเรื่องปกติ
หมอเจี๊ยบอะดิช้าเนี่ย
เหยียบเหยียบอยู่นั่นน่ะเนี่ย
คนจะเป็นจะตายมาแบบ I had a pen I had a หมอเจี๊ยบ อ่าหมอเจี๊ยบเพน
โอ้
ตอนทำอะนะก็ทำกันหลายคนมาก
ตอนเช็ด
แต่พอตอนเช็ดเนี่ยก็ยืนเช็ดอยู่คนเดียวงกงกงก
เอ็กซเรย์ โอ้ไม่ร้องลูกไม่ร้องลูกโอ้
จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดเป็นใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตที่ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกันคนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรได้มาเป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันจะมีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อรักเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล